Hello, good morning Sunday.
Sunday.
โอ้ย
ไม่เอ้ยอดน้ำบอกพักละอย่าได้
แล้วเมื่อกี้มาสีล้อทิ้งแล้วนะ
นะ
เออตกให้หัวพุ่งเลย เฮ้ย ไปทุก เย่
นอนเจอแล้วนะ
สตาร์ทก็เอาแล้ว
เย็ดเค
เฮ้ยเฮ้ยลูกชิ้นน้ำท่าอีกเว้ยเฮ้ย ขายไม่ได้นะพี่จิ้มนะวันนี้
เฮ้ย
น้ำจริงมันปุยอ่ะพี่
เอาตามลายน้องก็ได้
มองไกลมองไกล
เฮ้ยอย่า
ไปเลยน้องงแรงไป แรงไปโอเคไปแล้ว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 ไป
เก่ง อย่าให้เสียชื่อนะ
โอเคสวยแข็งไปโอเคผ่านแล้ว
โอ้ยจะได้ ไปลงเทิงมา
ดูโปรนี่ดูโปร โปรแฮนด์หักโปรแฮนด์หัก
เก่งน้องเข้มชนไปเลย ชนไปเลยผ่านแล้วโอเค ชนไปเลย
เอ้ยเอ้ย
มีแรงกดเยอะมากเลย
เงียบไป นิ่ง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 ไปพอแล้วน้องเอ็ม พอแล้วพอแล้วพอแล้วไป
เอ้ย
เฮ้ยอย่าช่วยสิ
เออไม่ช่วยไม่ช่วยไม่ช่วยในสนามไม่มีช่วย
โอเคมาเลยเรียบร้อยเลยไป ไป
พี่ตุ๋ยมองไกลๆมองไกลๆไว้
เรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องลง จังหวะดีจังหวะดี
โอ้ต้นยางเลยพี่ เอาลีกลีกลีกข้างหลังมาข้างหลังข้างหลังข้างหลังเร็ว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 
น่าจะผ่านนะวันนั้น
เออโห น่าจะบาดมีดอกสุดท้ายเลยออกเลยครับออกเลยออกเลยมีหลังอยู่
ไปน้องเอาไว้น้องไปทางนั้นเลย ร่นไปไปเลยนะนี่ไม่สบาย แต่ไปนู่นโอเคมาแล้ว
โอ้ โอ้อยากตายโดนตายด้วย
พี่หลวงระวังดินมันซุย อย่ากดแรงมันนิ่มเลยนะผม ฟรีมันฟรี ไว้ ไปทางนั้นเลยไปทางนั้นเลยลงไปน้อง
อ๋อ
ไปไล่เดิมเลย
เอามันบื้อบ้างมันบื้อเออเอาไป
ไป ต้นใหม่มันยืด ไปไอ้นี่ไม่ต้องเหลงเลย ปึ๊ด
ไป
ลงไป
เอาลงกลับซ้ายไปเลยลงกลับซ้ายไปเลย
รับมา ลงมาหมดแล้ว โลยังโลโอ้ยไป ลงไปแรง แรงไปแรงไปแรงไปไป ไปไปไป
โอ้โอ้ยเอ้ยเอาออกเลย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 
ได้เดี๋ยว
เออ
ปูไปลูก โอเคไปสุดยอดเลยปู
โอ้สุดยอดลายไม้เลยโอ้
ไปไหน
อ๋อตัวเต็งครับเบอร์หนึ่ง เออเอา มาหัวลอยมาเลยโอ้ โอ้
ผิดเยอะ
โอ้ยอย่าโอ้ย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  เสียจังหวะไปเลยนะเอาหลัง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 พี่ใต้หลัง โอ้โอ้
อะไรนี่
ขวางเว้ย
แล้วเดี๋ยวไปทางนู้น
เดี๋ยวน้องกู
เสียก้มเสียก้ม
ไปเลยโอ้สุดยอดเลย
โอ้โหโอ้โห
พ่อ
โดโดโด
ปักเลยเนาะ
ไม่ช่วยเพิ่งเปลี่ยน
เพราะโรคมันใหม่มันเลยดูด
เอ้ย เอ้ย
ไม่ต้องรีดน้ำหนักแล้วพี่เชิญ เอาแบบแข็งแรง ไอ้พี่แหม่ม พี่แหม่มมองไกลๆก็ไว้นะมองไกลๆเลือกลายมองไกล
เอ้ย เอาเตรียมดิไว้ได้เตรียมดิพ่อกึ่งด้าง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  เอากึ่งด้างเอากึ่งด้าง โอ้
ๆโอ้ยโอ้ยไปแล้ว
รอบขาลอยรอบขาลอย เอาเอา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคสบายอยู่ เดี๋ยวบ้างลอกก่อนลอกก่อน พี่นนท์ได้ไหม
มาเลยจ้าม เลยจ้าม
พี่บังไปไหนกัน ไปไหนกัน
เบิกลายใหม่เบิกแมปใหม่แมปใหม่ไม่รู้เหรอ เด้จะตั้งอยู่เด้ เชี่ย เอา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  ต้นเดาก็ต้นเดาก็ โอ้นี่ลายใหม่ครับเปิดแมปใหม่โอ้โอ้ เลยแต่ตั้งนี้ขึ้นอยากว้าเลยตัวได้อยู่นี่แต่ว่ายิงขึ้นบิดเรื่องนี้พี่นะ
นั่นเดียว
เออนี่ ยิงเดี๋ยวว่าตรงนี้มาแชร์แลบอีกนะเดี๋ยว เอาไม่มีวิดีโอนะ โอ้นี่ผ่านจางแกไล่เลยวันนี้ โอ้ไล่ตรงเว้ย เออ
เฮ้ย
ยังผีนูอยู่คนหนึ่งบอกแกนั่นนิด
คนมือไม้เนี่ยเดี๋ยวไม่ได้
จ่ายบอกแกอันนั้นนิด
ลงขวามาเลยปะ
แอบขวานิดหน่อยครับ
ขวาพี่หุ้งขวา
ไปตัดแล้ว
มาละมาละ
โอ้ได้ไล่ที่มันใจก็ได้
ลองฮิตอันได้
เอาลงปีลงปีนั้นมาก่อนลงมารุ่นมารุ่นมาวะรุ่นมาวะเออมันหันรุ่นมาเลยรุ่นมาเลย เออใช่ใช่ไม่ปืนไม่ปืน
ตั้งนำเลยก็ได้ เดินขวาเดิน
ไม่เป็นไร
ติดขวาเลยเดิน
สบาย
โอเควันนี้ทางสบายอยู่วันนี้
นี่บายลุยเลยนี่ เดี๋ยวก็ไปเย็บหลังมาเสียวอีลุดโลลาน
ลงตรงก็ได้นี่จริงกันตะวัน
นี่ตรงได้เลย
ตรงก็ได้นี่ไม่ใช่ปืน
มาเลยมาเลยมาเลย ขวา
ได้พี่เอาที่มันใจนี่
เลือกได้ดีใจ
เออ โอ้ดิฟลงมาเลยโอ้ฟาน
ลงเอาล้อหน้า
ทำไมเลยกินเสล็บอ่ะ
จะเล็บไปกินเลยหลังไหว
จะแล้ว ดิฟมาเลยดิฟมาเลย
ลงได้เป๊ะได้ไหนก็ได้
ลงได้พี่แป๊ะสบายอยู่แล้ว
ไม่ที่แกลงได้นั่นแหละแต่เพชรดูปีพาไป
ได้ไหมเลยตรงกลางก็ได้
ได้หมดเลยได้หมดเลยมาได้เอาที่มันใจนี่ลายนี้นี่
ได้ไหมเลย
เออเยี่ยม
นี่ปนีกลางไงวะเลย
มันคือกลางเราตรงมาเลยนี่
จ่ายกลางลงไงวะเลย
เอาไปนึง เอาไปพื้น มาตรงแป๊ะมา
รุ่นเลย
ลงแป๊ะมากล้องก็มีอยู่รออะไรเลย เออ
โอ้ยมันตรงพื้นๆอ่ะ
จะนุ่นเราหลดไปครั้งกันได้
แต่เราไม่บู๊ซะแล้ว
เราใช้ไม่ดาวพี่ดึง
อ๋อตรงนี้ได้
โล
ได้นี่ไม่ใช่อะไรนี่
ชิดขวาไว้แค่นั้นเอง
ไม่
อูดเอาไปไหน
ไล่กลางก็ได้
เบียดขวาเลย
ลงมาลงมาไก่แค่อยู่ก็ไล่ไม่ดาวเรา
เดี๋ยวลงมาเร็วเร็วเร็ว
อูดไปตั้งหลักเลย
ไม่เอาละ
เอา
ไม่เอาจิมันใจยังไม่มั่นใจเนี่ยที่มาที่ยาวะ
ไม่ตรงกลางลงได้เลยนี่
ไม่ติดตรงกลางมาแล้วลงโหนกแล้วขี่ลงมาเนี่ย
ตรงกลางลงได้เลยอ่ะ มารุ่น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 มา
พี่แม่มาอย่าอยู่ระหว่างทางเลยมา
รุ่นมา
ลงมาก่อนดีกว่า
มันลงนู้นแล้วถึงก้อยลงต่อบุกขวาง
ไปไม่เลยใช่ไหม
อ๋อ มันแหละไหมนี่
อ๋อลงได้อยู่นะเนี่ยนะ
ใช่ไงก็บอกแล้วว่า
เออลงขวาได้อยู่
เออลงมาตะไม่ต้องได้อะลงมาเลย
เดี๋ยวดิมันไหลอยู่
ไปวัวลงเราไป
มันไหลอยู่